สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้วันที่ 22 สิงหาคม 2025 เช้าวันนี้ จะนำเราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า จากพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 8 บอกว่า แต่ว่าอะไรที่เคยเป็นกำไรของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ถือว่าสิ่งนั้นเป็นการขาดทุนแล้วเพราะเหตุพระคริสต์ ยิ่งกว่านั้นข้าพเจ้าถือว่าทุกสิ่งเป็นการขาดทุนเพราะเหตุคุณค่าอันสูงยิ่งของการได้รู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า เพราะเหตุพระองค์ข้าพเจ้ายอมขาดทุนทุกอย่าง และถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนเศษขยะเพื่อว่าข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์เป็นกำไร ในพระธรรมตอนนี้ อาจารย์เปาโลต้องการจะบอกถึงสิ่งที่เป็น เบื้องหลังของท่านว่าจริงๆแล้ว ทาง เบื้องหลังของท่านนะคะท่านเป็นคนฮีบรูท่านเป็นเผ่าเบนยามิน แล้วในความรู้ในการศึกษาของท่านเนี่ย ท่านก็ได้ศึกษากับอาจารย์กามาลิเอล ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญธรรมบัญญัติ และในความเป็นฟาริสีท่านเป็นคนที่เคร่งครัดมากท่านเป็นคนมีชื่อเสียง แล้วก็รักษาธรรมบัญญัติอย่างเข้มงวดแล้วก็เป็นคนที่ไร้ทิฏฐิสำหรับมาตรฐานของชาวยิวในเวลานั้น แล้วก็ความมุ่งมั่นใน งานที่เขาทำเขาถึงกับข่มเหงคริสตจักรด้วยการที่เขาเข้าใจผิดคิดว่าเขาเองกำลังทำเพื่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นทุกสิ่ง ที่ท่านเป็นอยู่นั้นคือมันเป็นเหมือน ความสามารถหรือเป็นกำไรของชีวิต นะคะ นี่เป็นกำไรของอาจารย์เปาโลก่อนที่เขาที่จะรู้จักกับพระคริสต์คือเขามีทั้งเกียรติมีอำนาจ มีศักดิ์ศรี แล้วก็มีความภูมิใจในตัวเอง ตามมาตรฐานของโลกนะคะแต่ว่าหลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสำแดงแก่เขาบนถนนที่จะไปยังเมืองดามัสกัสในกิจการบทที่ 9 เขาเองได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง ท่านกลับมองว่าทุกสิ่งเหล่านี้ที่ท่านมีเป็นภายนอกนั้น มันกำลังกลายเป็นสิ่งที่ขาดทุนเพื่อจะได้กำไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการได้พระคริสต์นั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีชีวิตที่มีเนื้อแท้ภายในจริงๆจะเข้าใจความจริงฝ่ายวิญญาณที่ว่า พระคริสต์คือคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่โลกบอกว่าเป็นกำไร เพราะกำไรของโลกอาจจะทำให้ขาดทุนฝ่ายวิญญาณได้ นะคะเหมือนอาจารย์เปาโลเองก็ท่านเคยมีทุกอย่าง แต่ท่านยอมที่จะเสียทุกสิ่งเพื่อสิ่งเดียวที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นเองนะคะ ตัวเราเองอาจจะนับว่าเราอาจจะมี ครอบครัว มีฐานะ มีการงาน มีความมั่นคงในเรื่องของความรู้หรือการศึกษาเป็นกำไรของชีวิตเรา แต่ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้เราไม่รู้จักพระคริสต์หรือห่างเหินจากพระองค์ มันก็กลับกลายเป็นขาดทุน โดยเฉพาะในเวลานี้โลกอาจจะบอกเราว่ากำไรคือสิ่งที่เราต้องขวนขวาย ในขณะที่อยู่ในโลกนี้ แต่ว่ากำไรจากเนื้อแท้ภายในแท้จริงแล้วคือการขวนขวายหาพระคริสต์ นะคะ โดยเฉพาะพี่น้องที่ค้าขายอาจจะมีความเข้าใจเรื่องนี้ดีว่า วันที่ วันหยุดก็คือวันอาทิตย์ที่เราต้องมานมัสการพระเจ้าน่าจะเป็นวันที่ เราค้าขายได้ดีที่สุด หรือน่าจะเป็นวันที่ทำงานได้ดีที่สุด แต่ว่า เป็นวันที่เรายอมที่จะ ขาดทุนในทรัพย์ แต่ว่าเราได้กำไรในพระคริสต์ เพราะนี่เป็นสิ่งที่งดงามที่คนเนื้อแท้ภายในจะเข้าใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นณวันนี้เราคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด แต่พอมามองด้วย สายพระเนตรของพระเจ้าแล้วกลับพบว่ามันไม่ใช่คุณค่าที่แท้จริง นะคะ ถ้าเป็นคนที่มีเนื้อแท้ภายในก็จะเหมือนอาจารย์เปาโลจะพูดว่าการรู้จักพระคริสต์คือกำไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คำว่ารู้จักพระเยซูคริสต์ที่อาจารย์เปาโลพูดถึงนี้นะคะ การรู้จักในที่นี้ไม่ใช่เป็นเพียงความรู้ในเชิงทฤษฎีแต่เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ส่วนตัว กำไรสูงสุดของชีวิตคือการได้มีพระเยซูคริสต์ในชีวิตไม่ใช่ความมีความรู้นะคะ การรู้เรื่องของพระคริสต์นะคะเราได้อ่านได้ฟังได้ยินคำเทศนา ได้ฟังจากกลุ่มเซลล์เกี่ยวกับพระคริสต์ ก็จะไม่มีผลอะไรในชีวิตฝ่ายวิญญาณ หรือผลพระวิญญาณไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แต่การรู้จักพระคริสต์อย่างแท้จริงคือ เมื่อเราได้ยินได้ฟังพระคำเรื่องของพระเยซู เราจะขอให้พระวิญญาณของพระเจ้าทำงานในความคิดทำงานในจิตใจของเรา ที่อยากจะให้เราเองทำตามพระคำของพระเจ้า และพระคำของพระองค์ทำให้เรารู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราอยู่ไม่ได้แล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ หรือพระคำของพระเจ้าทำให้เราอยากจะสารภาพบางอย่างที่เราทำผิดต่อ เพื่อนของเราผู้ร่วมงานของเราหรือแม้แต่กับ ลูกของเราหรือกับคนในครอบครัวของเรา ด้วยพระคำของพระเจ้าอยากจะทำให้เราขอบพระคุณพระเจ้าในพระคำตอนนั้นและอยากจะทำตามพระคำตอนนั้น นี่เป็นลักษณะของการรู้จักที่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในพระคริสต์อย่างแท้จริงนะคะ เพราะอาจารย์เปาโลก็บอกว่าท่านยอมขาดทุนภายนอกเพื่อจะได้กำไรภายใน ท่านบอกว่าท่านถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนเศษขยะ นะคะ หรือของเสื่อมเสียของไร้ค่าเป็นเหมือนกับเป็นมูลสัตว์อย่างนั้นเลย นะคะท่านยอมละทิ้งสิ่งที่คนยกย่อง เพื่อได้สิ่งที่โลกมองไม่เห็นแต่ว่ามันถาวรนิรันดร์ นะคะเพราะฉะนั้นเนื้อแท้ภายในของคนที่วางใจในพระคริสต์ก็คือการนับว่าทุกสิ่งภายนอกเป็นเพียงของชั่วคราว นะเราต้องตรวจสอบคุณค่าภายในของเราอยู่เสมอ ว่าเราให้คุณค่ากับอะไรบ้าง ในการงานหรือ ครอบครัวหรือ ทรัพย์สมบัติหรือว่าฐานะ ของสังคมที่เราต้องการ หรือเราต้องการพระคริสต์ งั้นคุณค่าภายในเนี่ยเราจัดลำดับความสำคัญอย่างไรอะไรมาเป็นลำดับความสำคัญแรก นะคะหรืออาจจะมีบางอย่างที่ เป็นสิ่ง กีดกัน หรือเป็นกำแพงกั้นไม่ให้เราสนิทกับพระเจ้า เราต้องกล้าตัดสินใจที่จะ เสียสละสิ่งนั้น นะคะ อย่างเช่นเมื่อถึงเวลาที่เราต้องไปนมัสการพระเจ้าแล้วแต่มีงานด่วนเข้ามา เรากล้าตัดสินใจที่จะสละไหม หรือเราใช้เวลากับการ ใช้ ทำงานหรือดูมือถือมากกว่าที่จะอ่านพระคัมภีร์ หรือบางครั้งเราก็ ทำงานเยอะจนไม่มีแรงอยากจะไป นมัสการพระเจ้าหรือไปร่วมรับใช้แล้ว หรือน้องๆก็เรียน อีกเรียนเยอะจนไม่มีเวลา จะเข้าโบสถ์ เพราะฉะนั้น คุณค่าที่แท้จริงภายในของเราคืออะไร เราจำเป็นจะต้องกลับมา สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในพระคริสต์แล้ว เราเชื่อพระเจ้ามาหลายปีแล้ว ถ้าพระคัมภีร์บอกว่าเราก็คงไม่กินน้ำนมต่อไปแล้วเราต้องกินอาหารแข็งแล้ว นั่นหมายถึงเราต้องลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ในการใช้ชีวิตในการอธิษฐาน ลึกซึ้งมากขึ้น ในการ ฟังพระคำคงไม่ใช่เพียงแค่ฟังต้องอ่านเองแล้วศึกษาด้วยตัวเราเอง แล้วก็จริงจัง ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้าทุกวันและทุกๆวัน เราจำเป็นต้องเปลี่ยนมุมมองชีวิตด้วยนะคะว่า บ้านนี้เป็นบ้านชั่วคราวที่พระเจ้าให้เราอาศัยอยู่ เราจากโลกนี้ไปเราก็เอาอะไรไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องมอบเวลาทั้งหมดให้กับงาน หรือแสวงหาความสำเร็จหรือความสมบูรณ์ของโลกนี้ แต่ต้องมอบเวลาให้กับพระคริสต์ มากกว่าเพราะว่าพระองค์คือผู้ที่เราจะไปอยู่ด้วยถาวร เพราะฉะนั้นการมีชีวิตในเนื้อแท้ นะคะ จะทำให้เราเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงว่าเราแสวงหาคุณค่าที่แท้จริง คืออะไร มันไม่ได้สิ่งที่อยู่ในสิ่งที่โลกยกย่อง แต่อยู่ที่พระคริสต์ต่างหาก เราจำเป็นต้องยอมขาดทุน สิ่งของโลกนี้เพื่อจะได้กำไรสูงสุดก็คือพระคริสต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเราเองต้องสำรวจว่าเรายังยึดติดสิ่งใด ที่ไม่ ให้เรา ได้กำไรสูงสุดก็คือพระคริสต์ อะไร ขัดขวางเราอยู่ ขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้จากตัวอย่างชีวิตของอาจารย์เปาโล ที่ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ท่านยอมสละทุกอย่างเพื่อจะได้พระคริสต์ขอพระองค์ทรงสอนเราวันต่อวันด้วยพระคำของพระองค์ ให้เราดำเนินชีวิตในพระองค์อย่างจริงจังที่ถวายเกียรติแด่พระองค์อย่างสัตย์ซื่อขอขอบพระคุณสำหรับพระวจนะในวันนี้ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน